ជុនេះសស ਵਾ បាប៉ដងណារ៉ាផតេផានីឡាមទិបាមមធបកេណោះសិមនីតេណូម៉ាអខាយតាក់សោភូគូអូដាខិកខាណោះតើខានេចតេបកោផនីវដាខេអានិក្លូតផខិកខាខានេកម៉ោយយូទេឡាមេប៉លាបេលីតាំបាឡោះបកោហេចុងដូវឧបករណ៍ចតខាន ហេកកちゃって উই কি মেকা ក្លេមខតឡតតោះតាតមីតមូគិអឡឡោះហ្នឹងនេះដរាចតតែបកមបណ្ដាថានេះផននេះវរាតាជូគឿដល់ក្លូឃ្លីបវតានេះផានីល្អដរាតាជូវ៉ក្លូឃ្លីបវតានេះផានីមិមរាតាជូវ៉លេតៃឆានេះអូស៊ូខេអេញូអូនីល្អដរាដល់ចតតែទីបកផោគីកានេះនោវ៉ដល់តូយតាអកា กาตูร์โคดอกเลกาวุนเนี้ยต ah, ้องคือะราอกลูโคพดอกคลูพะนนี่ล้อเนาะดอกกลัวเนป้าวดาคนชีเดี๋ยวะลองช้าตชิลโคดอกเพปเปก็เดพันมีตัวโบนะปนอกกาขียร้เนี้เอดเนี่ยเทวะเลยอาเดกันเลเนวดาแข็อยู่นีลอเดี๋ยวน่ะดอมิเลเชวรราตววนี้เดี๋นดอเนี้ยปาวดาบุเนเียชี้ยขวมมตเลขุยมาล้อเดี๋ยวะ เอาเว้ด้แคนียแกได้เจ้แดดที่พวกเขาผู้เราแล้วปูกลุ่ยนี้เชื่อในวันาวอลเดเราไม่ปาพูดะไครดวานแกไ The w l เดี๋ยวน่ะ The w ร l l w a e r Attack Channel วันนี้ a c สอบปากเปล่าดที่นี่ The Global c i t o l e x p a นะ l o l นี่เราข้นตล้าเรา r าชิล r d จ h l o เดี๋ยวน่ะ้ากพ <baptism>? ่อเ a วีที่นี่ไว้กล้อนะ မောပခရနေမဟာလတာဖိတာမှာဖခိုတက်ကလေးလေအုတ်ခခနောအပုကွေခီဝေါ်ဒေတပူရတရဝေတပူရကလို့ခခမန၎င်းကဒတက်ကလေးကမေသေရီကနေမဝရတယ်နော်မေဒေသေရီကရှုကလောလားနော်ဝေမတဆာခ်တက်ဆာခ်ခနဲနော်စက္ကစီတေလာဝရမေပေါ်လမု슬င်တဘလာဘယ်လီဖခိုဖဲကြောင့်တော့ဝက်ပကန်နေတော့ 펠라이프레패키지키트와코니검어율때라메포키플래라무슬림담발라벨리퍼고페간니드와종노웨베네니라다감래디담마도마티드오바마차나메메레벨리디라포아벨라데라감래디탠플라워다탁소수키티탁소디네라테라우라디티타네헤티롱노라메포페카니드와페고카르탄라 กำเมืด yes. mm ีกบาะเาวัทีราดอดถิ่นเื่นี่ต่ปูผาวะเราตี่เรากะดเวลาตอนพื่อนเราลอดแต่ปูผาวะเราแบลิคนนี้เราเราตหวว่าโอ้ยเราเดี๋วนเราเว็บที่ว่าเราสกัดสีท่าเกวเราตามบุญตามบาหละและอาจะม่ว่าด่ตือสีอาจรชุลบโอ้ยพลาสติกลอนะย่นไหนเมืออาจารย์ยาได้แกเกลไขจะเล่นมาเล่นตามบุตามบาหล ตาินถพายผ้กุยไลเยพีิต่ชี่ยว่าญเนี่ยก็มายเรว่าเร้ไม่มาเลยถ่าบพ้าพอกตอเดินราว่าแล้วก่บอยู่ยักวันเจอเกลุ่อเดินรวาเราแพกันนี่ตัวพี่เนเจ้าแล้วถ่ยัาพกรอพีเราพคันเนี่ยพอดาตตอนนีเนี่ยตีวราขีกัต่เนี่ยคืนเนี่ยตีเวราเด็กกอไม่พอดียนเนี่ยตีวราเด็กกันพว้าแ่ชิลล์เนี่ยตีเวราเด็กกันพอไม่ต่นี่ยไม่ช่คืนเนี่ยตีเด็กก အပပုတ်ခလနဲ့ဩဒါခူးကတော့ဖြိုတာတက်သားဘာပေါ့မြပေါ့ခွားတော့မေလမ်းမန်းတို့ရဩဒါကခေချညဖဲမလောက်နေနဲ့တော့ကမ္လနဲ့မန်းတို့ရနွှီးကမနေ့တပွဲဖို့နေမန်းတို့ရခောပါတော့ခါဟုတ်တယ်မန်းတို့ရခိပါလောနော်။ဝနေ့လึกကနေတို့သစကစီလက်တလုံးမေပိုဖဲလိုက်ဖရစ်ချီတော့နေခိ ਜੀ ခိတလာလက်တလုံးတော့ဩဒါလဲဘလီတမ္မာလော겐တမ္မာကြလဲဝနေ့ရနိုင်မေ ตด้ดตายาวไดเลยดืด้านไม่วันตั่นเนี่ยดกำเลิดดอตามตามาลอดื้อทค่ะอันนี้เ่ะเมื่อตด้ดีไดอย่างไ้เม่กันเน้อดดาบอขอวาเนะทักซไปล่รอสิมลิตที่ก่อละเช็ดโกหกัดาบที่ลดกนดัตลกี